คนเยอะมาก โลละแปดสิบเก้า มันจะลูกใหญ่ๆแต่ว่า ประมาณสามสี่มื้อนะครับกินได้ มันบ่แบบว่าเอาไปแล้วกินได้เลย โฟกไปหิ้ว ไปหิ้วทุเรียนไปจ่ายตังค์ แม่บอกให้ไปหิ้วทุเรียน ไม่พ่อไม่ว่าง ลูกใหญ่ ไม่รู้เปลือกหนาวะ สวัสดีครับ Boonsom family ครับ
ลุงดอนนี่ ออกวะนี่
เมื่อนี้เฮาสิมา
นี่ไหม
ซื้อทุเรียนที่วัดท่าไม้สมุทรสาคร เขาว่าโลละแปดสิบเก้าบาทไม่รู้ว่าสิมีหลายบ่รู้มีหน่อยติดตามไปครับ ติดตามไปครับ หาหมองจอดรถครับ เราจะไป
ร้อยอย่างนี้
ซื้อซื้อทุเรียนครับ ไปซื้อทุเรียนครับ
หนังดี
ทุเรียนโลละ เขาว่ามันมีทุเรียนโลละแปดสิบเก้าบาท วัดท่าไม้สมุทรสาคร เป็นไผหิวทุเรียนมาเลยเหรอ
อยู่บ้านเฮาเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฮ้อ
เขาหิวมาแล้วครับพี่น้อง เขาหิวทุเรียนมาแล้ว
บ้านเฮาแต่ฮ้อนผู้ว่าก็ไปโถนน้ำเสื้อค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อทุเรียน มาถามหรอกยางไปรถ เขาได้มาหลายพี่น้อง ทุเรียนทุเรียน ซื้อทุเรียน มาไก่เนี่ยมาจากปากเกร็ดเนี่ยครับ นี่ให้ถ่ายโป๊กอ่ะ ซื้อทุเรียนพี่น้องรถกันหลาย ไปซื้อทุเรียนก่อนดีกว่ามั้ง ซื้อทุเรียนก่อนที่จะทำบุญ
คือทุเรียน
เขาบมาวัตถุประสงค์ก็คือมาซื้อทุเรียนครับ
แล้วก็ไปเล่นน้ำ
แล้วก็ไปเล่นน้ำน้ำใส
อ่ะ หม้องใดก่อน
ลุงดอนมาเล่นน้ำใสนะ
ถามนี่
ถามนี่ล่ะ
ไปยาเราก่อนโอ้ยเราต้องเรียนกลับไปคุณ
เอาฮ้อน
เราต้องไปเล่นน้ำ
มันอยู่บ้านโดดน้ำเซแล้ว
ถ้าอยู่บ้านนี่คืออะไร ยิงปลาเหรอ
อ่ะ
ยิงปลาวะ
แม่นแล้ว
บ้านพี่เมืองนอกเข้า ตำเซบาย โอ้ทางพี่พี่น้อง รีบไปเดี๋ยวจะหมดเพิ่นบอก เพิ่นบอกรีบไปเดี๋ยวจะหมดเร็วเด้อ
เยอะมาก
ทุเรียนโลละเท่าไหร่แปดสิบเก้าบาท
ร้อนมันต้องเอาให้ได้เลยเขาสิซื้อ
แม่ สกอย รองเท้า
ศูนย์ต่อศูนย์ไงสกอร์
สกอร์
สกอร์ก็คือศูนย์ต่อศูนย์
สกอร์สิบเจ็ด
อะไรสกอร์สิบเจ็ดอะไร
ขอบสิบเจ็ด
ไปทางผิดไป
สอนคนเขาไปยังหุ่นล่ะ
ใส่หล่อหน่อย ขอบสิบเจ็ดไงเขาใส่หล่อหน่อย
มา ความพี่น้อง ถ่ายรูปกัน อ๋อมานี่ นี่เราจะไปซื้อทุเรียนนะครับ
หิน
เราจะไปซื้อทุเรียนกันนะครับ อ๋อทำไมมัน เขาบอกว่าใกล้จะหมดแล้ว
บางคนเขาก็ไม่กินนะ
ข้างไหนล่ะ ข้างไหน โอ้ยบัวพอเคยขี่แล้ว พอขี่แล้วขี่มาจริงพอขี่แล้ว พอขี่มาปีหนึ่งพอเคล็ดล่ะ
ตกมา
ไม่พอเป็นทหารหมาพอขี่มาเป็น
ตกมาแล้วบ่
ผมไม่เคยตก ไม่เคยตกจริง ขี่มาปีหนึ่งไม่เคยตก ใช่ เกือบตกอะมีแต่ไม่เคยตก
เลือกเอง มายกล้อ
ไม่ใช่อยู่พันยี่สิบเก้าให้พ่อ ฝึกให้พ่อขี่ม้าปีหนึ่งเพื่อว่า
บอก
เพื่อว่าสวนสนามไง
มามายกล้อ
<coughs> หมาจริงนี่แหละ
บอกมายกล้อเนาะ
ลึกล้อก็เอาพ่อไม่ลงหรอกพ่อเก่ง
นี่เลย
ใครล่ะทุเรียน โอ้ยหมากอะไรอ่ะ
อุ้ยปกคมเต็มต้นแล้ว
ไม่ใช่หมักส้ม หมักอย่างว่าพับวะ ซื้อทุซื้อทุเรียนเนาะ
ไม่เขาไม่ได้ซื้อกัน
เฮ้ยทุเรียนนี่สิ พร้อมแล้วถือกินแล้ว เราไปตามถือกินทุเรียนไหม
บอบอ
ได้กินแล้ว
ไม่อยาก
ถือกินทุเรียนพี่น้อง
กินอยู่แต่ว่าทุเรียนนี่ใส่
อยู่ที่ไหนวะ ถือกินอยู่ในจออยู่ใส่ปะ
ใส่ใส่ กินไส้ไส้
หัวดิ ตรงนี้ดิ
โอ้ย
ฟาร์มดมกินไป
กินข้างไส้
ดมกินไป เอาทีเลย
นั่นดี
ดมไปอีกดมอีกน้ำหนาเลย ดมกินไป กินมาทางไหน เคนายอ่ะ
ผู้อยากกินหรอบ้างให้
ขอมาแล้วมันอยู่พุ่น
โมเมนต์นี่นี่แหละ
เดี๋ยวเอากินเอาไป เดินนำหน้าเลยพิสูจน์กิน พิสูจน์กินเลยสองคนไป
นี่นี่แหละ
บอกให้ไปดมกินทางหน้าพ่อ
กินมันเลื่อนล่างก็ซื้อ
พญานาค
กินมันเลื่อนล่าง
มีพญานาคสวย
อ๋อมันเป็นเต้นนี่สายเหมือนตลาด
ตลาดเหรอ ทุเรียนอยู่ไหนเนี่ย ไหนทุเรียน
นี่มันมีทั้งสุด ไหนอะ
บอกแล้วมันอยู่นู่นบ้าง พี่ครับเขาขายทุเรียนอยู่ไหนพี่ ทุเรียนเขาขายอยู่ไหน
แต่ว่ามาทางไหนฝั่งนี้หรือฝั่งไหนฝั่งนู้นว่าทางไปห้องน้ำดู
เหรอ เราน่าจะมาผิดทาง
ลึกลับขนาดนั้นเลย
เต้นหมดเลย
สวยอะ สวยนะ
ตามหาสมบัตินั่นตามหาสมบัติ
เพราะว่าถ้ามันเป็นอันล้านมันมีล้านอยู่
มาไทยเลย ให้คลิป
โอ้มันนะ
ทายไปสิ
มันถูกไปหมองล้าน
ทายไปสิ
สวยฮะ
ถ้าถ้าเขาทำสีเสร็จใหม่ๆมันน่าจะนี่พ่อปู่ศรีสุโธนี่สีน้ำเงินเออ
สีเงินเงิน
ที่ที่นู้นที่ดอยที่ที่
ทำ มีพญานาคสวน
ที่
ต้นต้นมะปลูกได้ด้วยเหรอ
ต้นอะไร
ต้นชะโนดไง
ได้เลยไหน
ต้นชะโนดต้นมะปลูก
เหมือนต้นตาลนี่เหรอ นี่เหรอยาวๆนี่เหรอ เขาเรียกต้นชะโนดเหรอ โอ้ยมีต้นมะโกพร้อม ไปใส่บัน พวกถ่ายคลิปแล้วนะ
มันเดินมั่วเนี่ย
ผมรู้สึกว่าเราจะหลงทาง ร้อนเนี่ยนะครับพี่น้อง เมยล่ะ ยังหาร้านขายทุเรียน วัดท่าไม้ครับ ข่าวว่ามีทุเรียนโลละแปดสิบเก้าบาท เคนายพิสูจน์กินเด้ บอกแล้วให้มาตั้งแต่นี้ตั้งแต่แรกเป็นไง
หอมเลย ต้นมันจะกินหอม หอม
ผลไม้ส้มส้มส้ม ว่าแล้วกลิ่นมาทางนี้ เนี่ยกลิ่นเริ่มแรงแล้ว สวัสดีครับ ปาด คนมารอซื้อทุเรียนพี่น้องเอ๋ย เขาไปเลือก คนต่อคิวครับ แต่ละคนนี่เต็มตะกร้าทั้งนั้น โอ้โห เต็มตัวละแปดสิบเก้าบาท สามสี่วันทานได้ กองเบลเลอร์ เอาสักสามสี่วันทานก็ได้นะโลละแปดเก้า เออ
มันยังปีหนึ่งยังกินได้
เบิ่งกองทุเรียนพี่น้องกองบางไง
มันยังปีหนึ่งยังกินได้
แต่คนต่อคิวเยอะมาก คนรอ โลละแปดสิบเก้าครับวัดท่าไม้ อำเภออย่างกระทุ่มแบนบ่ หมากอะไรนะหมากว่าไหมเนี่ย ไปดูหมากอะไรเนี่ย ไปดูผลไม้แปลกเนี่ย อันนี้ นี่คือเตยป่า เตยป่าเลยพี่น้องหน่วยกินได้ ดอกกินได้อันนี้หมากอะไรผักหวานเนอะ พี่ต้นอะไรเนี่ย ว่าเหรอ โอ้ลูกว่าจริงด้วย ลูกใหญ่ด้วย
ว่าจังได
ต้นวาเนี่ย
ว่าจังไดล่ะ
เนี่ยลูกว่าใหญ่เลย
ว่าจังได
เฮ้ยเขาตอนกิ่งไว้ด้วย มาซื้อทุเรียนพี่น้อง แดดร้อนมากคนก็เยอะ เลยมาหลบมุมตรงนี้ มันมีละอองน้ำข้างบนเนี่ย เป็นสวนหย่อมครับเย็นดีสบาย ไปหาซื้อน้ำกินพี่น้อง เนี่ยมีละอองน้ำ ตรงนี้เย็นมาก เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อน้ำกิน ไปพกไปหาซื้อน้ำกิน ซื้อน้ำกินกันพี่น้องมาพกพก มา ซื้อน้ำกิน ซื้อน้ำมาหันว่าจะสแกน น้ำขวดหนึ่งสิบบาท สแกนขั้นต่ำร้อยหนึ่งเพิ่นว่า บ่มีเงินสิบบาทก็เลยบ่ได้กิน ไปหาร้านไหมครับร้านค้าบ่ได้มีร้านเดียว ไม่ซีเรียส
หมองนั่งลง นั่งเซิร์นไว้อู้
ทุเรียน สามถึงสี่วันทานได้เพิ่นว่า นี่นี่นี่คือต้นเตยป่า ผลมันกินได้นะผลเป็นยังไงครับ พอแบกกระเป๋ากับแม่มาไปไปซื้อน้ำกิน
ไปเลยพ่อผู้เดียว
โฟกไป
บ่เมื่อย
มีต้น
ผ้ายางเซินเลย
มีต้นบา บอกว่าไงพี่น้องบอกว่า
ผ้ายางเซินเลยพ่อละเมื่อย
ไปเอา ไปกระเป๋ามา เราได้เราไปซื้อน้ำกินมาแล้วอากาศร้อนมาก เพราะสิบยางฮะ นางหม่องอากาศเย็นๆค่ะ ถ้าต้องใช้เวลานานกว่าเขาจะ เอาทุเรียนลงมา ทุเรียนบนทุเรียนพร้อมกินนะครับพี่น้อง ประมาณ สามถึงสี่ วันกินได้ น่าจะทุเรียนบ้านบ้านแก่เลยอย่างประมาณนี้ เขาเลยมาขายรถละแปดสิบเก้าบาท มันก็ลูกใหญ่อยู่นะ ตามที่ไปดู ใครจะโฟกนั่งใส่ได้
อะไรมันเบิดเหรอพวกอันนี้มันนั่ง
นี่เลย ที่เดิมตรงไง ที่เย็นๆฮะคือ มานั่งนี่ล่ะ โลละแปดสิบเก้าบาทพี่น้อง ตึมเลย คนเยอะมาก โลละแปดสิบเก้า มันจะลูกใหญ่ๆแต่ว่า ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับถึงกินได้ มันบ่แบบว่าเอาไปแล้วกินได้เลย
ไปเลย
โฟกไปหิ้ว ไปหิ้วทุเรียนไปจ่ายตังค์ แม่บอกให้ไปหิ้วทุเรียน
หิวดิ
ไม่พ่อไม่ว่าง ลูกใหญ่แต่ไม่รู้เปลือกหนาปะ ส่งน่าจะเปลือกหนาหรือเปล่า โลละแปดสิบเก้าบาท เข้าห้องน้ำก่อน ไปลุ้นกันต่อครับ โลละแปดสิบเก้าบาท ลูกใหญ่มาก แต่ไม่รู้ว่าเปลือกหนาหรือเปล่า แต่ว่ามันบ่ได้พร้อมกินนะครับพี่น้อง
ได้กี่ลูก อันนี้มันได้หลายภูกว่าอันเมื่อกี้เลยมึงที่มึงจับอ่ะมัน
อืม เออมันนี่มันคู่มันบ่ใหญ่แต่มันมีหลาย
เออ เออ
รุ่นใหญ่อันเดียว
เออ
สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ตอนนี้เจ็บมือ ไม่มีขั้ว
เราก็คิดตังค์รวมกับพวกนั้นไหมฮะ
คิด
แล้วก็ไปด้วยกันไหม
เออก็ไปด้วยกันไง
เนี่ยเรารวมกันเนี่ย
พอดีผมมาด้วยกัน คนจ่ายคนเดียวเนี่ย เนี่ย คนคนจ่ายถือกล้องเห็นอ่ะ แต่คนถือเจ็บมือ
เลือดแตกก็เลย
แล้วลูกนี้เอามาทำไมใครเอามาเนี่ย
เออนั่นแหละมันได้หมด
โอ้ยเล่นแต่เกมเนาะเขาเลยถือกันพูดละเลือดแตกเลือดเตียนมามือนี่ เลือดแตกเลยอ่ะ
มันเป็นแนวถือเล่นนะเนี่ย ดูดูคนเรียกเห็นแล้วก็ไปนั่งเล่น
เอาเครื่องลูกหน่อยเลย ฟาร์มเครื่องลูกหน่อยเนาะ
โอ้เจ็บมืออยู่ได้นี่
ประมาณ โอ้ยบ่ต่ำกว่าหาร้อยเลยนี่ต่ำนี่ ดูดูของเขานี่ ของเขาเป็นลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ยบ่ได้ใส่ผ้าใบเด้ มือบาดอ่ะ <coughs> ดูของเขาเนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลยของเราเนี่ย
เล็บกีแจกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกวันที่หนึ่งแจกฟรีเหรอ
เออ
แต่ขนาดไม่แจกคนยังเยอะขนาดนี้เลย
ขนาดซื้อยังขนาดนี้แจกฟรีตั้งแต่ปีห้าเนี่ยแล้วก็เราก็เนี่ย
ไม่
เดี๋ยวหามก็ พวกอ่ะ
มันตกกันทีนี่
ของใครของมันแล้ว ประมาณจักมือกินได้
สามสี่วันโน่นนี่เขา ก็เขาไม่ได้ป้ายยาไง
นี่มากำเฮิมนี่คิดได้แล้ว
ไม่ได้
บ่แม่นหรอก
ยังไม่มีกลิ่นเลย
ถ้าลูกใหญ่
ไม่เขาไม่ใช่เขาน่าจะไปปอกไอ้เนื้อปลาหรือเปล่า เก่งมากเลยอ่ะตัวเล็ก
กำลังติ่งเลยนั่น เจอแล้ว
ไปนก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปนกไป เอาตะกร้าออกตะกร้าออก นกนก
ๆต้องห่อก่อนนะคะถ้าไม่ห่อเขาไม่ให้จ่ายตังค์ สาวพม่านี่จอ ตลอดเลยนะ คนแบบหลายหลายแห้งหลายจนหอนหอน นี่ขั้นตอนคิดตังค์ เอาพี่โฟกไปไหนอ่ะ
เจ๊มาจ่ายด้วยนะเจ๊ หนึ่งสองหกสี่
พันสองร้อยหกสิบสี่ หกลูก พัน พันสองร้อยหกสิบสี่ โอ้ยคนหลายครับพี่น้อง แห้งเลยหกลูกพันสองขนาดโลละแปดสิบเก้านี่ เขาบอกว่าวันที่หนึ่งมีแจกฟรีด้วยไม่รู้จริงหรือเปล่าขนาดไม่แจกฟรีก็เหมือนฟรีอะตอนเนี้ย คนเต็มเลยอะ แต่ลูกมันเปลือกหนาๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาซื้อทุเรียนครับวัดอะไรนะวัดท่าไม้ วัดท่าไม้ครับ ชอบก็ได้กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วกลับบ้าน